โรงเรียนบ้านห้วยปงอ่อน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่ เจ็ด ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่พื้นที่พิเศษห่างไกลความเจริญที่มีความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นักเรียนขาดโอกาสในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้เท่าเทียมกับโรงเรียนในเมือง โรงเรียนบ้านห้วยปงอ่อน ได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้เรียน โดยยึดนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ เก้า อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ซึ่งเป็นการทดสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และนำผลการทดสอบไปเป็นเกณฑ์พิจารณาในระดับที่สูงขึ้น โรงเรียนมุ่งเน้นทางด้านวิชาการ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต อาร์ ที ให้อยู่ในลำดับต้น จึงได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน อาร์ ที โอ เน็ต วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้น สอง เพื่อยกระดับผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละร้อยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนผลการทดสอบสูงกว่าประเทศ สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีคะแนนผลการทดสอบสูงกว่าประเทศ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนทุกคนได้รับการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนได้รับการพัฒนาก่อนการสอบ สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคนได้รับการพัฒนาก่อนการสอบ วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการ สอง จัดกิจกรรมเสริมปัญญายามเช้า สาม จัดสอนซ่อมเสริมนักเรียนทุกระดับชั้น สี่ จัดติวเข้มโอเน็ตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้า จัดติวเข้ม อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หก เอกสารการยกระดับผลสัมฤทธิ์ เจ็ด นิเทศกำกับติดตาม แปด รายงานผลการดำเนินงาน การวัดและประเมินผล หนึ่ง ประเมินผลจากการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต อาร์ ที ผลที่คาดว่าจะได้รับ โรงเรียนบ้านห้วยโป่งอ่อน มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น มีกระบวนการจัดระบบ การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดคุณภาพ ตามแนวทางประกันคุณภาพการศึกษาภายใน สร้างความมั่นใจในการจัดการศึกษาทุกระดับให้มีคุณภาพ ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง โครงการพื้นที่สูง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยโป่งอ่อน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ